สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วในเซิร์ฟ
ในฐานะที่ผม
เอ็ม ซี ขีดสี ดอท เอ นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแบกยศอย่างง่ายดาย ซึ่งวันนี้ยศที่เราจะมาแบกนะครับเป็นยศอะไรครับ
ยศอ่า legend ครับผม
ยศ legend นะฮะท่านผู้ชม
รีเจ็ดครับรีเจ็ดครับ
ดีเจ็ดดีเจ็ดมึงเหวอไอ้สัตว์ยอกยอก ไปฮะท่านผู้ชมไปกลางกันเลย
มันถึงแล้วมันถึงกลางกันแล้วน่ะ สีเขียวอ่ะลุยเลยขอเอาสีเขียวนะ
ไปไปพี่ด้วยพี่ด้วยไป
เอ้ยมันมีดาบ น่าเห็น
โอ้โห ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มของตรงกลางก่อนไอ้ฟาร์มของตรงฐานก่อนถ้าไม่ไหวอะฟาร์มของตรงฐานก่อน เดี๋ยวพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ด้วย สีเขียวมันน่าจะได้ของพอสมควรละเดี๋ยวพี่ไปตีเลย
เดี๋ยวผมเอา Ender ไปวางไว้กลางแล้วกัน
สวยเสียงแตก
ผมเอา Ender ไปวางไว้กลางนะ
แล้วแต่แล้วแต่
สีเขียวใช่ไหม
เฮ้ยระวังไว้มียาเต็นเอาไว้เลย
โอ้ยผมก็มียาเต้น pickaxe อะ
เอาสวยครับ
รู้จักปะ ยาเต้น pickaxe อะโอ้ยมันมีธนูไฟ
แปด
เอ้ยพี่ชายมันมีธนูไฟ
มันเสียเวลาให้พี่พี่พี่ต้องไปทำไอ้นี่ไหมเนี่ย ทำเซนเซอร์เซนเซอร์
กันบ้าน แปด
กันไป
ขอโทษครับพี่ชาย
โอ้ ยิงแม่นซะด้วย อ่าท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่มา
พี่ก็พิมพ์ไปเดียวขอโทษขอโทษที่พูดคำหยาบนะ ผมเอาสีแดงแล้วกันสีแดงมากัน ทีเดียวตาย วิกอบเพชร ไอ้เชี่ย พี่มันมาแล้ว
สวยแตกแตกแตกกรอบเพชรแตกกรอบเพชรแตกไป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 สวยสวยสวยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ช่วยบอลไม่พออีก ได้อย่างไรกันเนี่ย สบายดีไหมตอนนี้เมื่อก่อนเราเคยเป็นแฟนตอนนี้
พี่ตีพี่ไม่ได้กดตีเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลสวย ฆ่ามัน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  ได้ไหม สวย easy ครับ โอ้เด็กกระจอกโอ้โหพี่เจอเด็กกระโปรงครับอยากเจอคนเก่งๆครับ เข้าเล่นก็ได้นะครับอืม ถ้าถ้าอยากเจอผมก็เข้ามาหาเซิร์ฟนี้เออหาเซิร์ฟนี้นะครับอืมเนี่ยผมชื่อนี้เออมาเจอกันได้ครับไม่ได้เสียวา ไม่ได้เสียนาฬิกาอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้เสียนาฬิกาอะไรอยู่แล้ว
ถ้าเจอเอ็งนอตติ้งก็สามารถทักได้นะครับผม แอดมินช่องคือมีครับ
เงียบปากหยอกหยอก
อ้าวได้
เออสิ สีแดงสีแดงสีแดง
ได้เลย
แดงแม่งได้ของอยู่
โอ้เหลือง
อืมโอ้โห
เหลืองมันไม่ออกมาวะ
สวยสวยสวยพี่พี่ combo แล้วพี่ combo ยับยับ
หนึ่งครั้ง
พี่ combo ยับเลย
หนึ่งครั้ง
สวยสวย
ตายหมด
ตีเตียง
สวย
วันนี้มันอยู่นิ่งๆโอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
สวย
ไปไปไปน็อตไป เดี๋ยวพี่ จะตาย
เฮ้ยหยุดดิ พี่มันไปละ ดัก ดัก เข้ามา
โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม
ดีครับ
ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยอ่ะอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาครับท่านผู้ชมมาต่อกันอีกสักเกมนะครับอืม อันนี้เราจะมาแบกยศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่จะต่อไปเหรอ
อะไรนะ
เอาเปล่า
วันนี้เรา ขออภัยสำหรับเสียงคลิปเมาส์ด้วยนะครับไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินเต็มๆเลยครับ
เออขอโทษพี่ เอ้าเฮ้ยพี่ตกเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถึงแล้วมันถึงแล้ว
กระจอกตกได้ไงวะ
วันนี้ต้องใส่เกราะแล้วล่ะ เดอเว้ย
อยากเล่นอยากเล่น เฮ้ยอะไรวะทำไมกีเตอร์ไม่ติดวะอยากให้รู้นะ เมาส์กระจอกโอ้ ไม่เติมแล้ว เอาไปซื้อเมาส์ดีกว่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมาส์มาโคร
ทำไมทำตัวอย่างนี้ครับ
ไทน็อตฮะ
นอตติงไงพี่ชอบเรียกน็อตแบบทำไมอ่ะ เรื่องกู เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยสวยคอมโบไปสวยไอ้กาก มาท่านผู้ชม
อ่ะ มามามา combo กับผมมะลองไหม
สวยคอมโบสวย อุ้ย
คือคือคือ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยผมจะตายท่านผู้ชมผมจะตายผมจะตายอีกครึ่งอีกครึ่งนึงท่านผู้ชม
สีอะไรวะ
ไม่ไม่โอ้โห มาฮะท่านผู้ชม ไปต่ออีกสักตาหนึ่งตานี้เราต้องชนะ เราจะตีสีสีอะไรสีแดงให้ได้ถ้าเราตีไม่ได้นี่โอ้โห เจ็บใจเลย
โดนหนึ่งนัด
โอ้โหมีธนูไฟละ
พี่มันไป
เฮ้ย เอา โอ้โห
มาฮะท่านผู้ชมไปเลยไปเลย มามามา
ทำไมยิงไม่ติดวะ
ตีเตียงมาเลยดิเฮ้ย สวย
มันไปหารักพี่ชาย
เอ้าเฮ้ยเอ้า โอ้ยพี่ไม่รู้ว่ามันโอ้พี่อยากตานอยากตานเกมมิ่ง
พี่ไปแล้ว สวย
สวย มาท่านผู้ชม <laughs> มาต่ออีกสักเกม มาต่ออีกสักเกมนะคะท่านผู้ชมมา
นี่เนี่ยเนี่ย ของเราดีนะ ฝั่งเราดีอ่ะมีมีบล็อกกุดให้ด้วย ฝากพี่เหลือครับพี่ชาย
ก็มัน
เก็บเก็บของไปแลกเลยผมบุกน้ำเงินละ
ผมผมไม่อยากแลกของอะครับผมอยากตี
ไอ้บูบูเขียวดีกว่า
พี่บุกเหลืองเลย
เหมือนเขียวเล่นเป็นนะครับพี่ชาย
พี่พี่ว่าเหลืองเล่นไม่เป็นว่ะครับน้องชายพี่อยากบุกเหลืองอะอยากบุกคนที่เล่นไม่เป็น <laughs> สวย
พี่
อู
เห้ลืองกลับแล้ว
ไปแล้วเขาไปแล้ว จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปครับไปครับสวย
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะตาย ไปไงต่อ
ไอ้ไอ้ไอ้เกสเทอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ตัวจีอ่ะ มัน YouTube ด้วยนะ
ใช่หรือ
มันเคยมา live stream อยู่ใช่
โหเขาไอ้นี่แล้ว
ตบสตรีมเมอร์ครับน้องๆ จำไว้
เขากันเตียงอยู่เพราะฉะนั้นผมจะหาเวลานี้ในการ ซื้อของมากิน เปลี่ยนแล้วก็ทำการ คอมโบไปสวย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 ครับโอ้ไม่ไหวอ่ะ
ดาบฮีโร่นั่นนะ
โอ้ตีพี่โดนเมื่อกี้โอ้โหผู้ชม
ไหนมันสีอะไร
สีน้ำเงินเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตีเองเดี๋ยวพี่ตีเองไม่ต้องไม่ต้องยงไม่ต้องยง พี่ตีเองเดี๋ยวตีสีอื่นไป
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันยศ
ทุกทีม
นี่มัน นี่มันยศ
ทุกทีมว่ะ
ฮะ
พี่ไหวไหม
ไหน ไม่ไหวเลย
หนึ่งครั้ง สองครั้งชุมแตก
สวย สุพีมสีอะไรเมื่อกี้
สีเขียว
ไปพี่ตีเลยพี่ตีเลย
พี่พี่ไปแล้วกันเดี๋ยวผมฟาร์มอยู่ฐานให้ แบบ เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอของครูแล้วกัน เพราะว่า ครูฟีมันโหด
จัดรัสเซียมาเลเซียมาเลเซียลิเบียแล้วก็เลียปี โอ้ยโอ้ยผมจะตีเตียงให้ได้ <laughs> โอ้โห โอ้ผมจะตีเตียงอย่างเดียวเลยอะ นิสัยแย่ว่ะ
ผมได้สเต็งมาเกินว่ะ
เอาเอาไม้พี่หน่อย
โยนไปละ
ไปครับถ้าตีเตียงตานี้ไม่ได้นะ
ไอพี่พี่
หืม
เอาเอามามาเอากระเพชรไปด้วย
โอ้สุดยอด
เผื่อเผื่อพี่จะตีเตียงได้ถ้ามีกระเพชร
อยากรู้ว่านี่คือคลิป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่คือคลิป แบกยศหรือว่ายศแบก สวย โคตรอยากได้ มา ถ้าตีไม่ได้นะตานี้นะ กูจะไม่ใช้ยศอีกต่อไปหยอกหยอก เกินพูดแบบนี้มันก็เกินไป แต่มันเป็นความจริงเหรอ มาฮะท่านผู้ชม โหกรอบมันฟูมาก ไปตีแล้วผมไปตีแล้ว
ไม่พี่พี่พยายามจุก
ไม่เห็นเขาไม่เห็น
พี่พยายามจุก
เขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผม เข้าไปตีแล้วสวยแตก เขาไม่เห็นผม
พี่กลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต้องฟาร์มไอ้นี่ก่อน เอ้ย
สวย
สวยน้องสวยน้อง
เดี๋ยวผมไปฟาร์มตรงกลางแล้วกัน
นั่นไงนั่นไงสีเขียวสีเขียวอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวผมเอาธนูเลเจนด์ให้
สวยสวยฆ่ากันฆ่าฆ่ากันไปเลยปุ๊บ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 สวยสวยแตก
สวย เหลือ เหลืออะไรวะ
เหลือสีเขียวคนหนึ่งคนนี้เป็นยศสุพีมเลย ที่ไม่รู้สุพีมหรือดาร์กวะ
สีทีม มันอยู่สีอะไรอ๋อไม่อยู่สีน้ำเงิน
ไม่รู้ ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย
ได้
เลเจนตบอะไรตบสุพีม
สีทีม
นายหานะสุพีมทำได้แค่นี้
ตบรักสีทีมไม่เคย มีธนูยังวะ
ดาร์กดาร์กเหรอ เฮ้ยมีหนูแล้วปะ
อ่าอ่า
โอ้โห หนูโคตรใจ
หนึ่งครั้งสองครั้งเฮ้ยเราเราเพิ่งหัวใจ
เอาสวย
สวย ออกเลยอ่ะ
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ